หาไงครับ ล็อกของ เก้าห้าแปดศูนย์ศูนย์ ดูตาราง ตารางมันเป็นล็อกของอะไรมั่ง มันเป็นตั้งแต่ อะไรครับ หนึ่งใช่ไหม จนถึงอะไรครับ
สี่จุดเก้า
ถึง สี่จุดเก้า ใช่ไหม
ไม่คำตอบสี่จุดเก้า
เปิดตารางสิ ไม่ใช่เครื่องคิดเลข นะครับ อย่างเงี้ย ซึ่งเราดูตารางแล้ว ตารางมันจะมีแค่อยู่โลก มันเริ่มต้นจาก หนึ่งจุดศูนย์ จนถึง เก้าจุดเก้าเก้า เห็นไหม ถึง เก้าจุดเก้าเก้า ได้แค่นั้นครับ แต่ไอ้ตรงเนี้ยเขาให้เราหาล็อกของ เก้าพันห้าร้อย ไอ้ เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อย เราจะหายังไง ใช้อะไรช่วยครับ สมบัติของล็อกนะ ปรับในรูป สัญกรณ์วิทยาศาสตร์ เราจะเห็นว่าเมื่อกี้ตั้งแต่หนึ่งจนถึง เก้าจุดเก้าเก้า มันคือสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ เราจัดครับ มันก็จะเป็นอะไร ล็อกของอะไรครับ ล็อกของ เก้าจุดห้าแปด คูณ สิบ ยกกำลัง หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ เห็นปะ แล้วมันก็จะออกมาเป็นอะไรครับ ตามสมบัติล็อกของ เก้าจุด ห้าแปด บวก ล็อกของ สิบกำลัง สี่ เห็นไหมครับ มันก็คือ อันนี้ได้เท่าไหร่ครับ ล็อก เก้าจุดห้าแปด เท่าไหร่ เก้าจุดห้าแปด นะ เปิดดูเร็ว ปึ๊บ เก้าจุดห้าแปด เก้าจุดห้าแปด เก้า เก้า เก้าจุดห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าแปดหนึ่งสี่ ครับ ศูนย์จุดเก้าแปดหนึ่งสี่ อย่างเงี้ย ศูนย์จุดเก้าแปดหนึ่งสี่ ปึ๊บ เป็น ศูนย์จุดเก้าแปดหนึ่งสี่ บวกกับ สี่ ก็เป็น สี่จุดเก้าแปดหนึ่งสี่ เมื่อกี้กดเครื่องคิดเลขได้เท่าไหร่นะลูก
ได้สี่จุดเก้า
เฉยๆเหรอ
สี่จุดเก้าแปด
อะไรต่อ ลืมแล้ว ถ้าเครื่องคิดเลขจะได้เป็น สี่จุดเก้าแปด
หนึ่ง
หนึ่งสาม
หกห้าห้าศูนย์เก้า
หกห้าห้าศูนย์เก้า ไปเรื่อยๆอย่างนี้ เห็นนะครับ อ่า เพราะฉะนั้น อันนี้ เพราะฉะนั้นจากตารางเราได้เป็นค่าประมาณนะลูกนะ ขนาดเครื่องคิดเลขยังประมาณเลย เพราะมันเป็นจำนวน อตรรกยะ มันระบุตัวเลขตัวถัดไปไม่ได้ ไม่มีความสัมพันธ์ในระบุเลขตัวถัดไปได้ นะครับ นอกจากความสัมพันธ์ในการหาค่าของมันจริงๆนะ อ่ะ ประมาณนี้ อีกสักข้อนะสำหรับคนที่ยังไม่ไม่เก็ต ข้อ สิบ อ่ะ ข้อสิบสำหรับคนที่ยังไม่คล่อง ดูตัวอย่างข้อหกก่อน ลงมือทำข้อสิบครับ ดูข้อหกเป็นตัวอย่างแล้วทำข้อแปดแล้วกันโทษทีเอาใหม่ทำข้อแปดอยู่ใกล้ๆกันจะได้ไม่ต้องซูมเยอะ ทำข้อแปดนะครับดูข้อหกเป็นตัวอย่างทำข้อแปดเพราะข้อสอบ final ปีที่แล้วก็ออกประมาณนี้ กำหนดข้อสอบ final ปีที่แล้วนะกำหนด ให้ log เก้าจุดห้าแปด เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าแปดหนึ่งสี่ จงหาค่า log เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อย อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น
เปิดตาราง
อ่า
ห้าสอง
ก็ต้องเปิดตารางใช่ไหมลูกอันนี้มองเป็น log ของอะไรเอ่ย log ของ ห้าจุดห้าสอง คูณ สิบยกกำลัง
ลบสี่
ลบหนึ่งลบสองลบสามลบสี่ แบบนี้ออกมาเป็น log ของ
ห้าจุดห้าสอง
ห้าจุดห้าสอง บวกกับ log ของ
ลบสี่
สิบกำลังลบสี่ ตรงนี้เปิดตารางหน่อยเร็ว ได้เท่าไหร่ ห้าจุดห้าสอง ย้อนไปดู ศูนย์จุดเท่าไหร่นะ
เจ็ดสี่หนึ่งเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละเอาทีละคน ศูนย์จุดเอาไหมอ่ะ
เจ็ดสี่หนึ่งเก้า
เจ็ดสี่
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าโอเค บวกกับลบสี่คำตอบคือลบ สามจุด สองห้าแปดหนึ่ง เรียบร้อย ถามอย่างนี้ตรงๆเลยจงหาค่า x เลย ไอ้ตรงนี้ถ้าเราแบบเอาแบบกำปั้นทุบดินเนาะ x เท่าเท่าไหร่ครับ สิบยกกำลัง ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสี่สาม กำปั้นทุบดินเช็คฟอร์มไงจำได้ใช่ปะ ฟอร์มของ log กับ expo เป็นไงลูกความสัมพันธ์ของมันคือ log ฐาน a ของ x เท่ากับ y เช็คเป็น x เท่ากับ a ยกกำลัง y เห็นไหมครับอืม เพราะฉะนั้นตอบกับตอบแบบนี้แต่เราไม่ตอบอย่างนี้ครับเราเปิดตารางลูก เปิดตารางเร็วล็อกอะไรได้ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสี่สาม
ห้าจุดหนึ่ง ศูนย์จุดห้าจุด
ห้าจุดหนึ่งแปดเนาะเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด หนึ่งสี่สาม เพราะฉะนั้น x เท่ากับ ห้าจุดหนึ่งแปด แบบนี้เลยลูกนะ อืม อีกอันหนึ่งที่สมบัติก็คือล็อก ฐาน a ของ x เท่ากับล็อก ฐาน a ของ y นะลูกนะ สิ่งที่เราสรุปได้คือ x เท่ากับ y นะลูก ภายใต้เงื่อนไขอะไรกฎ กฎเหล็กของล็อกคือ y เท่ากับล็อก ฐาน a ของ x นิยามเมื่อไหร่ครับ คำว่านิยามในทางคณิตศาสตร์คือทำต่อได้ ทำต่อได้เล่นต่อได้ เมื่อ A ต้องมากกว่าศูนย์ครับ A ต้องไม่ใช่หนึ่งครับและ x ต้องมากกว่าศูนย์ครับ ถ้าสอดคล้องกับเงื่อนไขตรงนี้ เราเล่นต่อได้ครับ ถ้าขัดเงื่อนไขตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงล็อก เข้าใจไหม ไม่ต้องพูดถึงล็อกในระดับที่เราเรียนณปัจจุบันนี้ คุณต้องย้ำ เพราะอะไรเพราะอนาคต หลังล็อกติดลบได้ไหมได้คณิตศาสตร์เขาดื้อครับเขาไปเรื่อย ปรับกฎได้ปรับไปได้หมด คณิตศาสตร์คณิต คณิตศาสตร์เราจะปรับกฎตามความรู้ที่เราเรียน เนื้อปะเหมือนกับปัจจุบันน่ะใน square root อะรากที่สองติดลบไม่ได้นะ ขึ้นปีหน้าขึ้นม ห้า รากที่สองติดลบได้ครับ เห็นไหมมันเปลี่ยนกฎไปเรื่อยตามความรู้ของเรา นะครับ ต่อไป ข้ออื่นก็เช่นกัน ข้ออื่นก็เช่นกันมีข้อไหนที่น่ากังวลไม่น่ามี อ่ะกลับมาที่ตรงนี้คราวนี้ ใส่แล้วปึ๊บ อ่ะมีสองคำคือคำว่า mantissa กับ characteristic คืออะไร อ่ะทบทวนให้นิดนึง n เป็น จำนวน นับ n เขียนในรูปสัญญากรวิทยาศาสตร์นะลูกนะจำนวนเต็ม จำนวนตรรกยะก็ว่าไป a คูณสิบยกกำลัง n อันนี้คือ สัญญากรวิทยาศาสตร์ แบบนี้ สัญญากรวิทยาศาสตร์รู้เนาะแปลว่าอะไรครับแปลว่า a ต้องอยู่ระหว่างอะไร a ต้องมากกว่าหรือเท่ากับหนึ่งและน้อยกว่า สิบ ส่วน n ก็เป็นจำนวน เต็มติดลบก็ได้เป็นบวกก็ได้เป็นศูนย์ก็ได้ นะครับหลังจากสัญญากรเสร็จปุ๊บ take log ฐานสิบ มันก็จะเป็น log ฐานสิบของ a บวกกับอะไรครับ n แบบนี้ ไอ้ตัวนี้ลูกเขาเรียกว่า mantissa mantissa ไม่น่ามีไหมอีก ส่วนนี้เรียกว่า characteristic นะลูกเพราะฉะนั้นแบ่งออกเป็นสองส่วนนะเวลาที่เรา เขียน step นะลูกหนึ่งเขียน n ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์สอง take log เข้าไป แล้วมันจะกระจายออกมาเป็น log a กับ n แล้ว log a ก็คือ mantissa n คือ characteristic ต่อไปตรงนี้ ให้หา mantissa กับ characteristic ดูขั้นตอนลูกนะขั้นตอนที่ครูบอกเมื่อกี้คือ เขียนในรูปสัญกรณ์ปึ๊บเพราะฉะนั้น n เท่ากับหนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ก็คือ หนึ่งจุดสองห้า คูณสิบยกกำลัง สี่ เห็นไหมลูกเนาะเพราะฉะนั้น log n ก็คือ log หนึ่งจุดสองห้า บวกสี่ใช่ปะ ถ้าแบบตามอ่ะเขียนจะชัดก็ได้ ปึ๊บทีละอันก็ได้ คูณสิบ คูณสิบกำลังสี่ เท่ากับ ล็อก หนึ่งจุดสองห้า บวก ล็อก สิบกำลังสี่จำสูตรได้ใช่ไหมลูก ล็อกผลคูณเท่ากับผลบวกของล็อก อันนี้ก็เป็นอะไรเอ่ย หนึ่งจุด สองห้า เปิดตารางเห็นไหมตารางต้องเข้าตลอดเลยลูก ตารางเข้าตลอดเลยเป็นเท่าไหร่ ใช่นะ ศูนย์จุด เก้าหนึ่ง เก้าหกแค่นี้
ฮะโอ้มันขนาดนั้นเลยเหรอ
เอา
ไม่ใช่มั้ง
ก็เพื่อนบอกมา เก้าหกเก้า แค่นี้ เฮ้ยมันต้องมีสี่ตัวสิ
ไม่ใช่หนึ่งจุดสองห้า
เอาล็อก หนึ่งจุดสองห้า นะ เปิดตารางเป็นใช่ไหม
แล้วหนึ่งจุดห้าเป็นศูนย์จุด ห้าศูนย์
เออ ศูนย์จุดศูนย์อะไร
ศูนย์จุดศูนย์อะไรสักอย่างเนี่ย ไม่ก็ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
จุดศูนย์เก้า
เออ
เก้าหก เก้าหกเก้า อย่างนี้เหรอ ใช่ไหม เออ เออ บวกกับสี่ครับเพราะฉะนั้นคำตอบคือ ปึ๊บแมนทิซ่าเท่ากับ อย่างนี้ลูก ทิซ่าคือ ศูนย์จุดศูนย์เก้าหกเก้า
แน่
ส่วน
ก็คือ
characteristic ก็คือสี่ครับ นี่แบบเนี้ยเวลาเราหา นะ อ่ะต่อไปทุกคนลองทำข้อสองดูแล้วเดี๋ยวครูจะเฉลย ดูซิว่าเราทำได้จริงหรือเปล่านะครับ เป็นไง อันนี้ก็เช่นเดิมใช่ไหมลูก ก็เป็นอะไรครับ n เท่ากับ ศูนย์ จุด หก ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ก็คือ หกจุดห้าหนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง ลบสอง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น log n ก็จะเป็น ล็อกของ หกจุดห้าหนึ่ง นะ บวกกับลบสอง เขียนย่อๆอย่างนี้เลย หกจุดห้าหนึ่ง เปิดตารางเป็น ศูนย์จุด
แปดหนึ่งสามหก
แปดหนึ่งสามหก ครับ บวกลบสอง ก็จบ ไอ้ตัวนี้ก็เขียนย่อๆเป็น แมน อันนี้ก็เป็นคา นะครับ อ่าแก้ไงเอ่ย แก้โดยการ mantissa กับ characteristic แยกออกมา อันนี้ก็ได้เลยครับ เป็น mantissa ก็คือ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์สี่สาม characteristic เป็น หนึ่ง ล็อกอะไรได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สี่สาม เปิดตารางเลย
หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง
หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง อันนี้บวกกับล็อกของ สิบ ยกกำลังหนึ่งนี่ลูก ดังนั้นไอ้นี้ก็จะเป็นล็อกของ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลังหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้น n เป็น สิบจุดหนึ่ง จบแล้ว โอ้โห เร็วมาก เอาทักษะนี้ลูกไปทำข้อที่ สอง นะลูกทำข้อสองอ่ะ กับข้อสี่นี่ท้าทายข้อสี่หน่อย ข้อสี่จะเป็นประยุกต์อีกขั้นหนึ่งนะครับ ข้อสองจะประยุกต์เหมือนกับข้อหนึ่ง ส่วนข้อสี่ก็คือคิดอีก step หนึ่งนะครับ ชึบข้อสองก็เหมือนเดิมเป็นอะไรครับ แบ่งเป็น ศูนย์จุดห้าเก้าห้าห้า บวกสอง ล็อกของอะไรครับ ใครเปิดตารางดูแล้ว สามจุด เก้า สี่ ปึ๊บบวกสอง ก็เลยเป็นพ้นสองก็ปรับเป็นล็อกของ สิบกำลังสองครับ ก็เลยเป็นล็อกของ สามจุดเก้าสี่ คูณ สิบกำลังสอง เพราะฉะนั้น n ก็เลยเป็น สามร้อยเก้าสิบสี่ จบครับ อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ไอเดียคือต้อง ทำให้มันเป็น ศูนย์จุดทำไงอ่ะ เอา หนึ่ง เอาตัวที่มันใกล้ใกล้ที่สุดลูกก็คือหนึ่ง เอาหนึ่งบวกเข้าและ ลบออกครับ แล้วก็ลบหนึ่งเห็นไหม อ่ะอันนี้บวกกับลบหนึ่งอ่ะ ซึ่งคู่นี้เป็นคู่ที่จะ cancel กันกลับมามีค่าเท่าเดิมถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอะไรครับ ศูนย์จุด หนึ่ง สองศูนย์หก ใช่ไหมลูก บวกด้วยลบหนึ่งเพราะฉะนั้นล็อกอะไรได้ ศูนย์จุดหนึ่งสองศูนย์หก เท่าไหร่นะ หนึ่งจุดสามสอง บวกกับล็อกของสิบกำลังลบหนึ่งเพิ่มมาใส่ได้เลยครับอันนี้ก็เป็นล็อกของ ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง เพราะ n เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสามสอง แค่นี้ครับ ทุกมาดูว่าจะแก้ยังไงนะอ่ะมาดูปึ๊บตรงนี้ให้เป็น n ครับ take log ครับ log n เป็น log เจ็ดกำลังสามสิบก็เป็น สามสิบคูณกับอะไรเอ่ย log เจ็ด log เจ็ดมีค่าเท่าไหร่ครับ เปิดตารางเร็ว
ศูนย์จุดแปดสี่ห้าศูนย์
ศูนย์จุดแปดสี่ห้าศูนย์ ใช่ไหม แล้วคูณคูณกันได้เท่าไหร่
ยี่สิบห้าจุดสามห้าสอง
ยี่สิบห้าจุดสามห้าสองใช่ไหม เก้าด้วยโอเคแบบนี้ซึ่งถ้าครูแบ่งเป็น mantissa กับ characteristic ครูจะได้ ศูนย์จุด สามห้าสองเก้า บวกกับอะไรเอ่ย ยี่สิบห้า แล้วครูจะได้ล็อกของอะไรครับ A คูณสิบยกกำลัง ยี่สิบห้าใช่ไหม โดยที่ A เป็นจำนวนที่อยู่ระหว่างอะไรครับ ศูนย์ถึงเอ้ยหนึ่งถึงเก้าถูกต้องไหม เป็นจำนวนสมมตินะอันนี้สมมตินะอันนี้ชี้แจงเฉยๆสมมตินะซึ่งครูไม่รู้ว่า A เป็นเท่าไหร่กดเครื่องคิดเลขได้ไหมล่ะเครื่องคิดเลขผมมี anti-log ไหม
ไม่มี
งั้นกดแค่ไหนว่าสิบยกกำลัง ศูนย์จุดสามห้าสองเก้า เป็นเท่าไหร่
สิบยกกำลัง
ใช่
ศูนย์จุดเท่าไหร่
สามห้าสองเก้า
สองจุดสองห้าสาม
อ่า สองจุดสองห้า คูณสิบอ่ามีสามเจ็ดด้วย คูณสิบยกกำลังยี่สิบห้าแบบนี้ครับ โอเคไหม แบบนี้เพราะแสดงว่าอะไรครับเพราะฉะนั้นอ๋อ ไอ้เจ็ดกำลังสามสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองจุดสองห้าสามเจ็ด คูณสิบกำลังยี่สิบห้าเป็นจำนวนเต็มกี่หลักครับนี่ กอไก่ ยี่สิบสี่คอไข่ยี่สิบห้าคอควายยี่สิบหก งองูยี่สิบเจ็ดอ่ะ กอคอคองอ เออกคง คิดจะคิดยังไงเอาว่ายี่สิบห้าหรือยี่สิบหกหรือยี่สิบสี่ ให้เราคิดจากง่ายๆก่อนลูก อ่ะสองจุดสองห้าอ่ะคูณสิบยกกำลังหนึ่งได้อะไร ยี่สิบสองใช่ไหมเป็นกี่หลัก สองหลัก อ่ะถ้าเป็น สองจุดสองห้า คูณสิบกำลังสองเป็น สองร้อยยี่สิบห้ากี่หลัก สามเห็นไหมหนึ่งไปเป็นสอง สองกลายเป็นสามเพราะคำตอบคือยี่สิบหกหลักครับตอบแล้วคือจำนวนเต็มยี่สิบหกหลักเห็นไหม ลอการิทึมแก้ปัญหาตรงนี้ได้ครับ แล้ว แล้วตอนสมัยม.ต้นเราจะเคยเจอคำถามที่ว่าเลขหลักหน่วยของเจ็ดยกกำลังสามสิบคือเลขอะไร เราทำได้ โดยการอะไรเอ่ยยกกำลังดูจนกว่ามันจะซ้ำในเลขหลักหน่วยแล้วก็วนเอามาหารด้วยสามสิบแต่เราไม่เคยรู้ว่าเลขตัวแรกคือเลขอะไร วันนี้รู้แล้วเลขตัวแรกคือสอง ถัดไปคือสองแล้วก็ห้า เราหาเลขตัวนำได้แล้วสมัยประถมมัธยมต้นเราหาเลขตัวท้ายได้ นะครับอ่ะ อีกสองนาที อันนี้ก็ค่อยไปคิดแอนตี้ล็อกสั้นๆตรงนี้ที่เชื่อสอนไปบ้างแล้ว สุดท้ายครับนี่ข้อนี้แล้วทำหนึ่งนาทีครูจะเฉลยอีกหนึ่งนาที ขึ้นสี่เก้าปุ๊บเฉลยปั๊บ อ่ะมาดูต่อทำยังไงจับจากสิ่งที่โจทย์ต้องการครับจำไว้ ปึ๊บโจทย์ และต้องเล็งนะว่าตรงนี้สมบัติแอนติล็อกแปลว่าอะไรครับ แปลว่าไอ้ตัวในเนี้ยก็คือ ศูนย์จุดห้าห้าสองเจ็ด คือล็อกของ สามจุดห้าเจ็ด แล้วก็มาหา สามจุดห้าเจ็ด จาก ตรงนี้ เป็นล็อก สามจุดห้าเจ็ด คูณสิบยกกำลัง สามเห็นไหมลูกก็กลายเป็นล็อก สามจุดห้าเจ็ด บวก สาม ก็ได้เป็น สามจุดห้าห้าสองเจ็ด จบครับนี่เยี่ยมมาก